งละ แล้วก็เอาจาระบี เฮ้ย ชิบหาย เราก็ทำรถมานะ จาระบีแม่งไว้ใส่ลูกปืนนะ แม่งเอามาทาข้อขาเพื่อ ไบกอนแม่งก็ฉีดมดฆ่าปลวกนะ ยาสีฟันก็ไว้แปรงฟันเพื่อ เราก็อาจจะหายก็ได้ คือไอ้พวกเนี้ย ผมว่ามันเกิดจากเชื้อรานะ เพราะทำไมมันเป็นที่ข้อพับอ่ะ เห็บเสี้ยนไม่ไปขึ้นที่ปากอ่ะ ไม่ขึ้นที่คออ่ะ มันขึ้นเฉพาะข้อพับ เวลาที่มันนอนขามันทับนะครับ มันมีความอับชื้นนะครับ มันก็เป็นเชื้อรา ทีเนี้ยเชื้อราเราทำไง แม่งโทนาฟอะ หลอดสีเขียวหลอดละ 100 ทาแล้วไม่ต้องแกะ ไม่ต้องเกา มีหน้าที่ทาเช้าทาเย็น อาจจะล้างบ้างเล็กน้อยแล้วก็ทา ห้ามแกะนะ แกะเดี๋ยวอักเสบนะครับ แกะเดี๋ยวอักเสบ หายจริงนะ คือใช้งานให้ถูกวิธีอ่ะ